เอ็กโค เอ็กโค เอ้าเป็นลิงซะอย่างนั้นเหรอ ฮะเอ็กโค กินอะไรอยู่ล่ะลูก หือ โอ้โห เก่งจังเลย เก่งจังเลย โอ้เพียงได้นุ้ยแม่เท่านั้น อ๋อ อ๋ออะไร ได้นุ้ยแม่นอนเลย อ๋อ รอนอ อ๋อรอนอนนุ้ยแม่ อ๋อ อ๋อ อ๋ออ๋อหนุนนุ้ยแม่นอน อืม อะไรกัน ฮะ หลับจริงๆเหรอ อือ อืมแค่ได้นิ้วแม่เท่านั้น อ่า อืม ตายแล้ว อ๋อนอนเลยจ้ะ อืม อืมมะขามไปไหนมะขาม มะขามเอ้ย มะขาม ทำอะไรอ่ะ ฮะ ทำอะไร เอาแอบอีก มะขาม เอ้านี่ก็หนุนนุ้ยแม่หลับเลยว่ะเฮ้ย อ๋อ เนี่ยได้แค่นิ้วแค่เนี้ย อ้าวแม่เอานิ้วออกยังไม่รู้อีก <laughs> อ๋อ อ่ะให้ พอให้นุ้ย ทิ้งตัวนอนทันที อ๋อ ขอแค่นิ้วเท่านั้นเองนะ ฮะ ขอแค่นิ้วให้เอานิ้วออกอ่ะ อ้าว เอานิ้วออกแล้วอ่ะให้ใหม่ โอ้ นุ้ยแม่มันดีขนาดนั้นเลยเหรอ ฮะ โอ้ได้นุ้ยก็นอนได้เลย โอ้ อืม เอานอนนอนนอน ตายแล้ว แม่เจ้านุ้ย ตัดมือมาใส่ไว้ให้หรือยังไงเนี่ยฮะ ฮะ โอ้ตาย เออนอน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  โอเคโอเค เดี๋ยวเอาอาหารให้ขามก่อน <laughs>